វេហាជាងរាំងស្មីពណ៌សវណ្ណពីដែនសីមា ទុំចិត្តបងរវិចបងអួតសំរោះស្វាគមន៍កីឡាកម្ពុជាមាន
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ leeming Show นะครับแม่ภาษาเขมรเนี่ย เขาว่าอะไรครับแม่ก็ต้องถ้าสวัสดี ก็ประมาณชัวสได จุมเรียบชัว อำปรึงนะฮะอำปรึงไม่มีฮะอำปรึงเนี่ยเขาว่าสวย ถ้าอกุลเจริญ ไม่มีเจริญทองนะฮะเกียรติบ้านช่องนั้นนักมวย <laughs> หาไหมนะครับตอนนี้ก็ เกือบ 4 ทุ่มแล้วนะครับหลี่หมิงเนี่ย เมื่อกี้ดูบอล ไปไอ้แฟนโซน ก็เศร้าครับคนเขมรเนี่ยโอ้โหบอลแพ้พม่าเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะครับ ก็ เราตอนเช้าดีกว่านะฮะตอนเช้าก็ เป็นวันที่ 7นะครับหลี่หมิงมา 5 6 7 ศุกร์เสาร์อาทิตย์ 3 วันละเร็วมาก แล้วก็เมื่อเช้าปั่นจักรยาน
นี่เลยมิงมาปั่นจักรยานนะครับ
นะครับ เดินเลื่อยเปื่อยไม่มีจุดหมาย
ดีจริงๆเลย
ตอนแรกเห็นจักรยานโรงแรมนึกว่าฟรีครับพอจะไปปั่นเนี่ย
ตอนแรก เช่าเข้ามา เช่าโรงแรมมาครับ 3 US
ไปบอกนี่
ก็เป็นการออกมาปั่น
journalist ID card no no $3 นะครับ for hour นะครับก็คือ
ริม เขาเรียกว่าอะไรนะ การขับรถที่ขับปั่นจักรยานที่
$3 ประมาณ 100 บาทต่อ1ชั่วโมงนะครับ
นี่เนี่ย
นี่ก็เลยไปปั่น
ต้องระวังนะครับเพราะว่ามันเลนมัน
ก็ปั่นเนี่ยวิวเนี่ยครับ
ตรงกันข้ามกับบ้านเรานะฮะ
เป็น
และนี่คือ
โตเลสาบ
เตโรนสา
นะครับหรือทะเลสาบ
บเตโรน
ของ
<laughs> ดีบิงเรียกไม่เคยถูกสักที
กัมพูชาที่ใหญ่ที่สุดทะเลสาบน้ำจืดนะครับ
โอ้แต่ที่แน่ๆนู่นโรงแรมลีบิงอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น
นะวิวของหลี่หมิงเนี่ย 100 ล้านเลยตอนเช้าเนี่ยหลี่หมิงก็
ชื่อโรงแรม ขามหาปรัย แต่เดี๋ยวลีบิงต้องกลับแล้ว
ถ้าไม่ปั่นจักรยานเสียเงินใช่ไหมพรุ่งนี้ก็วิ่ง
เพราะว่าข้าศึกโจมตี
ริมโตเลสาบนะครับ ก็เดินเดินวิ่งวิ่งออกกำลังกายไปนะวันนี้ ก็ ไม่ได้ไปไหนเลยนะครับเพราะว่ากีฬาส่วนใหญ่มันก็จะประมาณ 4 โมง จะเข้าวิลเลจเนี่ยก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าต้องแจ้งไปที่ คณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยนะครับเพื่อ ทำเรื่องแล้วก็ให้เราเข้าไปแต่หลี่หมิงคิดว่าภายใน มะรืนนี้นะครับ ก็จะแวะไป สนาม Sport Complex Main Center หรือสนามมรดกเดโชของเขานะครับ ไปดู อาจจะแวะไปดูกรีฑาแล้วก็เทนนิสในตอนเช้านะครับเท่าๆกับที่ วันนี้เนี่ย หลี่หมิงไปนี่เลยเขาเรียกว่าพิพิธภัณฑ์ ที่เขาเรียกคุก กวนสลิด เขาเป็นว่าเป็น ช่วง เขมรแดงเนี่ยเขาก็จับคนที่ ยังไงก็ไม่รู้คิดต่างหรือพวกชนชั้นนู่นนี่นั่น เข้าไปอยู่ในคุกนี้นะครับจากนั้นเนี่ย เขาก็ทรมานอะไรของเขาไปเรื่องราวของคนเขมรนะครับ มันเศร้ามากนะฮะ เป็นการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ จากนั้นเขาก็ส่งนักโทษเนี่ยไปทุ่งสังหารเขาเรียกเชียงเอกนะครับออกไปประมาณ10กว่ากิโล นะครับเป็นหนังภาพยนตร์เรื่อง Killing Field นะครับเขาก็ พูดง่ายไปฆ่าแล้วก็ เนี่ยมันอยู่กลางทุ่งนานะครับเป็นอนุสรณ์สถานแห่งความทรงจำ ซึ่งหลี่หมิงก็ไปมาละเดี๋ยวก็จะเล่าตอนต่อไปนะครับอ่ะวันนี้มาดูเรื่องกีฬากันดีกว่านะครับวันนี้หลี่หมิง พอมวยชกชนะ2รุ่นวันนี้สบายๆกลับมาเนี่ยหลี่หมิงก็ไปแฟนโซน ซึ่งก็จะเป็นฟุตบอลของเจ้าภาพกัมพูชานะครับเจอกับ พม่า มีความสำคัญอย่างยิ่งเลยครับเพราะว่า กัมพูชาเนี่ยดัน ไปโดน ฟิลิปปินส์ตีเสมอนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้จะแพ้ไม่ได้เพราะว่าถ้าแพ้เนี่ยโอกาส ตกรอบมีสูงเลยนะครับแล้วก็เลซองที่ทำมวยเนี่ยแกโดดขึ้นรถเลยครับประมาณ5 โมงกว่ามวยยังไม่เลิกเลยแกไปสนาม มรดก เดโชเนี่ย เพื่อจะไปดูลุ้นเชียร์ฟุตบอล วันนี้ คนขแมร์ทั้งมวลนะครับใจจดใจจ่อ สำหรับ ชมเชียร์การแข่งขันครั้งนี้นะครับหลี่หมิงไปที่แฟนโซนนี่โอ้โหคนเยอะมากนะครับหลี่หมิงก็ ไปสัมผัสบรรยากาศแต่ว่าเห็นแล้ววันนี้เนี่ย คือชั้นบอล จังหวะ ที่เด็ดที่ขาดเกมรับที่ละหลวมผิดพลาดง่าย จนเป็นสาเหตุการเสีย2ประตูในครึ่งแรกเนี่ย โอ้โหมันจบเลยนะครับ แล้วก็ หลี่หมิงดูครึ่งแรกจบในแฟนโซนเนี่ยนะครับ ก็เดินกลับที่พัก เชื่อไหมฮะที่พักเนี่ย นะครับเริ่มครึ่งหลัง คุณรปภ.เนี่ยปกติแกก็ ไม่ค่อยจะหลับละแกจะดูทีวี แกดูฟุตบอลเชียร์กัมพูชากันทั่วทั้งประเทศเลยเพราะว่าเป็นกีฬาที่ ยอดนิยมนะครับเดินไปขึ้นไปก็จะเจอเชียร์ดีมีแค่กำลังใจครับว่าจะกลับมาชนะ3-2นะครับทั้งที่ลึกๆแล้วหลี่หมิงว่าโอ้โห มันเล่น ได้ไม่ดีเลยนะครับในครึ่งแรกครึ่งหลังเราก็มาดูที่ โรงแรมที่พักในห้อง ก็ จบมันจบแล้วครับนายนะครับแล้วก็ มันเหมือนกับนักบอลของเขมรเนี่ยจะรับรู้ครับว่าโอกาสเข้ารอบ2นี่มันยาก เลือนลางแต่จางชัด นะครับ อ่ะก็ไม่เป็นไรครับนะสิ่งที่จะปลอบประโลมใจ ชาวกัมพูชาทั้งมวลเนี่ยก็คือในเรื่องของเหรียญทองนะครับตอนนี้เนี่ยโอ้โหเขาพุ่งพรวดไป29เหรียญทองนะครับแม่นำโด่งเลยแต่ว่าที่น่าเซอร์ไพรส์ก็คือนักกีฬาไทยนะครับวันนี้เนี่ย จูยิตสูเนี่ยกวาดมาถึง6เหรียญทอง นะครับ มีคาราเต้โดนะฮะ มีเซปักตะก้อชินลง นะครับนะมีปัญจักสีลัตได้มา1นะฮะฮอกกี้อีก1นะครับ นะก็ รวมสะสมเนี่ยของเรา วันนี้ขึ้นมาเป็นอันดับ2ครับ16เหรียญทอง17เหรียญเงิน26เหรียญทองแดงนะครับยังตามหลัง กัมพูชาอย่างห่างๆและห่วงๆนะครับ โดยมีอินโดนีเซียได้16เหรียญทองเท่ากับเรา นะเหรียญเงินน้อยกว่าเวียดนาม15นะครับ แต่อย่าไปคิดมากนะครับว่าอุ้ยมันจะต้องอย่างงู้นอย่างนี้นะฮะวันนี้หลี่หมิงเดินไป สนาม OCIC นะครับซึ่งจัดทั้งเป็นกีฬาต่อสู้มวยวินโบดัม ปัญจักสีลัตคาราเต้โด แล้วจะมีเทควันโดมีอะไรหลายอย่างเป็นกีฬาต่อสู้เนี่ยมันคึกคักนะครับเด็กๆนักกีฬาก็เดินไปเดินมาได้ 5,000 นะฮะ เขาก็มีความสุขแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมันทำให้เขามีประสบการณ์ที่ดีนะครับสำหรับซีเกมครั้งนี้นะฮะ ก็ มองในแง่ดีนะครับว่า เด็กๆเยาวชนเขาได้มีเวทีแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจ เท่ากับที่นักกีฬาหลายคนนะครับการได้เหรียญทองซีเกมมันเป็นเกียรติประวัติทำให้เขาเนี่ย สามารถ เข้าไปทำงานในสี่เหล่าทัพได้มันสวัสดิการและความมั่นคงในชีวิตของเขานะครับ อันนี้ก็เป็นจุดดีจุดหนึ่งนะครับของซีเกมอย่าไปมองเฉพาะว่าอู้เป็นกีฬาโหลลอยถ้อยไม่น่าสนใจนะครับมองในมุมดีๆเราก็จะได้ความรู้สึกดีๆ ได้ภาพ หลายสิ่งหลายอย่างนะครับมันปลุกเร้าวงการกีฬา นัก เด็กเยาวชนยุวชนเขาก็อยากจะก้าวขึ้นมา สู่การเป็นนักกีฬาทีมชาตินะครับอ้าวไม่เป็นไรครับส่วนพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ก็จะมีการชิงชัย75เหรียญทองนะครับไฮไลท์ก็เป็นน้องบิว ภูริพลบุญสอนเด็กบ้านหลี่หมิงพระประแดงนะฮะแม่ หลี่หมิงก็เคยไปอยู่พระประแดงตอนเด็กๆบ้าเขาอยู่ที่นั่น บิวจะแข่งป้องกันแชมป์วิ่ง200 เมตรนะครับติดตามได้นะฮะแล้วก็บอลไทยทีมชาติไทยชุดใหญ่จะ ลงสนามเจอสปป.ลาวเป็นนัดที่3ชนะมา2นัดละก็สบายๆตอนนี้ได้ตัวมาครบละ เป้าหมายเหรียญทองอย่างเดียวนะครับ75เหรียญทองก็มีโอ้ยว่ายน้ำ6กีฬา11นะครับมีบิลเลียดกระโดดน้ำอย่างละ1จักรยานยิมนาสติก คาราเต้ อย่างละ2ที่เยอะก็คือกุลโบกตอ15เหรียญทองนะก็กัมพูชาก็อาจจะดีใจไปอีก 3-4 วันเป็นเจ้าเหรียญทอง ประจักษ์ศิลัต5เปตอง2เรือใบ8มีเซปักตะกร้อชินลง3ทองซอฟเทนนิส2เทคบอล5ไตรกีฬา1วอลเลย์บอล1แล้วก็วีโรนัม7นะฮะอ่ะก็พรุ่งนี้ สนุกสนานกันต่อไป นะมวยวันพรุ่งนี้เนี่ย ท่านนายกสมาคมกีฬามวยพี่ชัยจุฬาวชิระแล้วก็ท่านเลขาพลตำรวจโทชัยวัฒน์โชติมาก็จะเดินทางมานะครับแต่พรุ่งนี้คงมีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังสำหรับ ซีเกมหลี่หมิงอยู่มาเข้าสู่วันที่4แล้วก็ยังสนุกสนานกับบรรยากาศ ที่ไม่เคยมาที่กัมพูชาแล้วก็ คนกัมพูชาเขาก็น่ารักนะครับพูดภาษาไทยชอบคนไทย นะครับดูละครไทยนะครับอ่ะขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมบรรยากาศ100 ล้าน นะครับ อะไรนะโตเลสาบ นะครับอากาศดีมากนะครับขอทุกคนมีความสุขมากๆออกกำลังกายแล้วก็เชียร์ซีเกม ให้กับนะครับเขามีความสุขมากตื่นเต้นมากครับกับการจัดการแข่งขันครั้งนี้ กราบสวัสดีครับพี่ ปูดปูดกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับวันนี้ยอดติดตามจะพุ่ง 3,000 คนแล้ว ขอบคุณครับ